รายงานข่าวสารเคมีรั่วไหล ภายในประเทศและต่างประเทศ โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ จากข่าวแอมโมเนียรั่ว ระทึกโรงน้ำแข็งกบินทร์บุรี หามคนงานชาวบ้านส่งโรงพยาบาลวุ่น โดยเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พันตำรวจตรีวิทูลวงศ์ใหญ่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีสารเคมีรั่วไหลภายในโรงงานน้ำแข็งบ่อทองไอซ์ เลขที่ สามสิบสามทับสาม ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ส่งผลให้มีผู้ได้รับผลกระทบจากสารเคมีจำนวนมาก โดยมีอาการแสบตา หายใจไม่สะดวก และแน่นหน้าอก หลังจากรับแจ้งจึงได้รายงานให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพร้อมรถดับเพลิง เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ ทางเจ้าหน้าที่พบคนงานในโรงงานพร้อมชาวบ้านในพื้นที่ต่างวิ่งหนีออกห่างจากที่เกิดเหตุ เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นจากสารเคมีที่รั่วไหลทำให้เกิดอาการแสบตามผิวหนัง ตา หายใจไม่ออก ทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพร้อมให้ผู้บาดเจ็บรีบทำความสะอาดร่างกายก่อนที่แพทย์จะให้การรักษา ส่วนในที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำเพื่อให้กลิ่นของสารเคมีเจือจาง พร้อมเข้าทำการสอบถามรายละเอียดจากคนงานในโรงงานที่วิ่งหนีออกมาด้านนอกเพื่อต้องการทราบรายละเอียดและปริมาณสารเคมีที่รั่วไหล จากการสอบถามทราบว่าสารเคมีดังกล่าวคือสารแอมโมเนียสำหรับทำน้ำแข็งได้เกิดการรั่วไหลฟุ้งกระจายเป็นหมอกควัน แพร่กระจายทั่วบริเวณทำให้ประชาชนที่อาศัยในหมู่บ้าน โรงแรม และรีสอร์ทที่อยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับผลกระทบจากสารเคมีที่รั่วไหล เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพต้องเคลื่อนย้ายประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สาม ราย ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรี โดยมีอาการแสบตา แสบจมูก แสบตามร่างกาย แน่นหน้าอก โดยแพทย์ได้ให้ชำระล้างร่างกายก่อนดูอาการและอนุญาตให้กลับบ้านได้โดยในภาพนี้จะแสดงถึงสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของแอมโมเนียตามระบบ จี เอช เอส และข้อควรปฏิบัติต่างๆโดยสัญลักษณ์นี้จะแสดงว่าเป็นสารมีพิษ โดยไม่ควรทิ้งลงระบบสุขาภิบาล ดิน หรือสิ่งแวดล้อม อันที่อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยสารนี้เป็นสารไวไฟ ก๊าซที่บรรจุภายในความดันอาจจะระเบิดเมื่อได้รับความร้อน อาจเกิดการระคายเคืองเมื่อสูดดมหรือสัมผัส มีฤทธิ์กัดกร่อนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ คาดว่าอาจทำให้เกิดความผิดปกติต่อพันธุกรรมได้ เกิดอันตรายต่ออวัยวะเป้าหมาย เป็นสารที่อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์น้ำ เมื่อสูดดมอาจจะมีอาการระคายเคืองต่อเยื่อเมือก การสูดดมอาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำในทางเดินหายใจ เมื่อถูกผิวหนังอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรง เมื่อเข้าตาอาจทำให้แสบตาหรืออาจทำให้ตาบอดได้ อุปกรณ์ป้องกันและข้อควรปฏิบัติทั่วไป ควรเก็บภาชนะปิดแน่น ไว้ในอากาศที่ระบายได้ดี เก็บห่างจากแหล่งติดไฟ ห้ามสูบบุหรี่ ถ้าการระบายอากาศไม่เพียงพอ สวมอุปกรณ์ช่วยหายใจในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือรู้สึกไม่สบาย ควรปรึกษาแพทย์ทันที พร้อมทั้งแสดงฉลากของสารเคมี ข้อควรปฏิบัติกรณีหกรั่วไหลหรือเกิดเพลิงไหม้ ห้ามสูดดมไอระเหยหรือละอองลอย ไม่ควรสัมผัสกับสาร การทำงานในห้องปิดต้องแน่ใจว่ามีแหล่งอากาศบริสุทธิ์เพียงพอ วิธีทำความสะอาดดูดซับ คือปิดการรั่วไหลของก๊าซ เคลื่อนย้ายถังไปยังที่โล่ง ซึ่งต้องแน่ใจว่าไม่ก่อให้เกิดอันตรายในระหว่างการเคลื่อนย้าย ห้ามสูดดมไอระเหย สารที่ใช้ดับไฟที่เหมาะสม ควรเลือกใช้สารดับเพลิงที่เหมาะสมกับวัสดุที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง สารดับไฟที่ห้ามใช้คือ น้ำ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อสูดดมให้รับอากาศบริสุทธิ์ ถ้าจำเป็นให้ใช้การช่วยหายใจแบบปากต่อปาก หรือใช้อุปกรณ์ช่วยหายใจ เมื่อถูกผิวหนังชะล้างออกด้วยน้ำปริมาณมาก ทาด้วยพอลิเอทิลีนไกลคอล สี่ร้อย ถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนออกทันที และนำส่งแพทย์ เมื่อเข้าตาล้างด้วยน้ำปริมาณมาก โดยเบิกตาให้กว้างในน้ำอย่างน้อย สิบ นาที นำส่งจักษุแพทย์ทันที
รายงานข่าวสารเคมีในต่างประเทศ พาดหัวข่าว สารเคมีรั่วในโรงงานอินเดีย ฆ่า สิบเอ็ด ชีวิต ป่วยนับพัน หลังเพิ่งกลับมาเปิดจากคลายล็อกดาวน์ เกิดเหตุสารเคมีรั่วจากโรงงานแห่งหนึ่งทางใต้ของอินเดีย ทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเอ็ด คน เจ็บป่วยจากอาการหายใจติดขัดอีกนับพันคน โรงงานดังกล่าวเป็นโรงงานผลิตโพลิเมอร์ของบริษัท แอล จี ทางเกาหลีใต้ มีพนักงานราว สามพัน คน ซึ่งโรงงานแห่งนี้ถูกปิดไปในช่วงที่รัฐบาลอินเดียใช้มาตรการล็อกดาวน์ และเริ่มผ่อนคลายให้เปิดได้ รายงานระบุว่า สารเคมีที่รั่วไหลออกมาคือสารสไตรีน ซึ่งใช้ในการผลิตพลาสติกและยางสังเคราะห์ ผู้ที่สูดดมสารนี้เข้าไปจะทำให้เกิดอาการตัวชาและเคลื่อนไหวไม่ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที และอาจทำให้เสียชีวิตได้ โดยมีผู้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อย คน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนรุ่งสางประมาณ สามนาฬิกาสามนาที วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาท้องถิ่น ภาพข่าวแสดงให้เห็นประชาชนหลายคนรวมทั้งสตรีและเด็กนอนแน่นิ่งบนพื้นถนนและมีน้ำลายฟูมปาก ขณะที่มีประชาชนหลายร้อยคนที่พยายามหนีออกจากบริเวณที่เกิดเหตุ ขณะที่ตำรวจอินเดียช่วยอพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนในบริเวณนั้นราว สามพัน คน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่า สารเคมีที่รั่วออกไปเป็นบริเวณกว้างราว สาม กิโลเมตร และครอบคลุมอย่างน้อย สี่ หมู่บ้าน เบื้องต้นคาดว่าสารเคมีนั้นรั่วไหลออกมาจากถังบรรจุแก๊สขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้ในช่วง หก สัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะมีมาตรการล็อกดาวน์ ก่อนที่โรงงานจะได้รับอนุญาตให้เริ่มกลับมาทำงาน จากการค้นคว้าข้อมูล เอ็ม เอส ดี เอส ของสไตรีนผ่านฐานข้อมูลเคมแทค พบว่าสไตรีนเป็นวัตถุอันตราย เป็นสารที่ก่อให้เกิดอันตรายเมื่อเข้าสู่ร่างกายทางการหายใจ ทางปากและผิวหนัง สารสไตรีนห้ามทิ้งลงสู่ระบบสุขาภิบาลดินหรือสิ่งแวดล้อม อันตรายจากสารสไตรีน สารสไตรีนเป็นสารไวไฟ เป็นอันตรายเมื่อสูดดม และก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อตาและผิวหนัง หากเมื่อสารสไตรีนเข้าตา ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง และเมื่อหายใจเข้าไปจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองของเยื่อเมือกไอและหายใจลำบาก หากร่างกายดูดซึมสไตรีนจนถึงระดับที่ก่อให้เกิดพิษ อาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ง่วงซึม และเป็นพิษต่อทารกในครรภ์ได้ หากกลืนกินหรือสูดดมเข้าไปในปริมาณมากอาจทำให้เสียชีวิตได้ ข้อปฏิบัติกรณีที่สารเคมีเกิดการรั่วไหลหรือเกิดเพลิงไหม้ ห้ามสูดดมไอระเหยของสารเคมีเป็นอันเด็ดขาด หากเกิดเพลิงไหม้ สารเคมีที่ใช้ดับไฟที่เหมาะสมคือ คาร์บอนไดออกไซด์ โฟมดับเพลิง หรือผงเคมีดับเพลิง หากมีการรั่วไหลของสารเคมี อาจจะซับด้วยวัตถุดูดซับของเหลว เช่น เคมีซอร์บ ส่งไปกำจัดหรือทำความสะอาดบริเวณที่ปนเปื้อน การปฐมพยาบาล หากสารเคมีถูกผิวหนัง ให้ชะออกด้วยน้ำปริมาณมาก ถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีออกทันที เมื่อเข้าตา ให้ชะล้างออกด้วยน้ำปริมาณมาก โดยลืมตากว้างในน้ำอย่างน้อย สิบ นาทีและนำส่งจักษุแพทย์ เมื่อสูดดม ให้รับให้นำผู้ป่วยออกไปรับอากาศบริสุทธิ์ เมื่อกลืนกิน ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำปริมาณมาก กระตุ้นให้เกิดอาการอาเจียนและรีบนำส่งแพทย์